ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ ไลน์ แอด INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ เสื้อช่องของ RETURNz Studio เสร็จแล้วนะครับก็ใครที่กำลังรออยู่หรือว่าใครที่กำลังสนใจนะครับก็สามารถจับจองกันได้นะครับมีราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับแถมส่งฟรีให้อีกด้วยนะครับหรือมัดจำไว้เพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับก็ใครที่สนใจอยากจับจองนะครับก็สามารถทักไปได้ที่เพจของ RETURNz Studio กันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วกันนะครับอย่าลืมเข้าไปจับจองกันได้เลยนะครับทุกคนโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงการคาดการณ์แพ็คใหม่หรือว่าแพ็คนักเตะที่มีการเปลี่ยนแปลงไปหลังการอัปเดตนี้นะครับก็จะมีใครกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็มาดูทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้ทำการพูดถึงนักเตะแพ็คใหม่ทั้งหมดนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปหลังการอัปเดตในส่วนของวันพฤหัสนี้นะครับรวมไปถึงวันจันทร์หน้าคนก็มาเริ่มไล่เรียงแพ็คปัจจุบันกันก่อนนะครับ สำหรับแพ็คปัจจุบันทุกคนมีแพ็คของ Lionel Messi Big Time ทุกคนมีทั้งหมดสามเวอร์ชันเลยด้วยกันนะครับวันนี้ก็มีใครเติมได้แพ็คไหนกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับแพ็คนี้ทุกคนอยู่กับเราอีกหนึ่งสัปดาห์เลยด้วยกันทุกคนก็คือจะหมดอายุอีกทีวันพฤหัสหน้านั่นเองนะครับ และต่อมาอีกหนึ่งแพ็คคือแพ็คของ Epic Italian League Radiant นะครับอันนี้ก็จะอยู่กับเราอีกเช่นกันทุกคนเพราะว่าจะหมดอายุอีกทีก็คือวันจันทร์เก้าโมงเช้านั่นเองนะครับสำหรับแพ็คของตำนานแนวรับของอิตาเลียนลีกหรือว่าลีกของกันโชซีเรียอิตาลีนะครับ ก็มีใครเปิดแพ็คไหนกันแล้วบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับการคาดการณ์ของแพ็ค Epic หรือแพ็คตำนานนะครับก็อย่างที่ทราบดีนะครับว่ามีรายชื่อของนักเตะเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่หลุดเข้ามาในฐานข้อมูลนะครับแต่ว่ายังไม่ระบุนะครับว่าจะมีนักเตะคนไหนกันบ้างที่จะเข้ามาให้เปิดเมื่อไหร่นะครับวันนี้ก็ต้องรอดูเมื่อตัวเกมยืนยันอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะเป็นนักเตะคนไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนย์มาร์ เจ อาร์ นะครับวันนี้ก็มีใครหลายคนรอกันอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้อันนี้ก็เข้ามาในฐานข้อมูลแล้วนะครับ ก็รอวันเปิดอย่างเดียวแล้วกันนะครับสำหรับเนย์มาร์เวอร์ชันนี้ส่วนทางฝั่งของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับวันนี้ก็มีใครหลายคนแคปภาพมานะคนแล้วก็ทักเข้ามาถามกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับว่ามันจะมาในตัวเกมหรือเปล่านะครับบอกเลยนะตอนนี้นะครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดเวอร์ชันนี้นะครับยังไม่กลับเข้ามาในฐานข้อมูลเลยนะทุกคนก็คือยังไม่มีโอกาสที่จะกลับเข้ามาในตัวเกมนะครับนี้ก็ต้องรอดูการอัปเดตครั้งถัดไปแล้วกันนะครับว่าทางฝั่งของตัวเกมหรือโคนามินะครับจะถูกเพิ่มเข้ามาในฐานข้อมูลหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นเวอร์ชันที่คล้ายคลึงกับเลโอเนลเมสซี่ก็เป็นได้นะครับแต่ว่าอย่างที่รู้ดีนะครับคน คริสเตียโนโรนัลโดนะครับไม่ได้เป็น partner หลักหรือว่าไม่ได้เป็น brand ambassador ของตัวเกมแล้วนะครับอันนี้ก็ยากพอสมควรนะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาให้เปิดนะครับไม่เหมือนกับลิโอเนลเมสซี่คนเพราะว่าลิโอเนลเมสซี่นะครับเป็น brand ambassador หลักของตัวเกมนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเข้ามาบ่อยพอสมควรนะครับ ก็ทุกคนอยากให้นักเตะตำนานคนไหนเข้ามาให้เปิดสัปดาห์นี้กันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับว่ารอตำนานคนไหนกันอยู่บ้างนะครับ ต่อมาคือแพ็คของ Player of the Week นะครับอันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะครับสำหรับวันพฤหัสนี้ทุกคนไม่ว่าจะเป็น Player of the Week การ์ดเขียวนะครับรวมไปถึง Player of the Week การ์ดสีม่วงหรือว่า UEFA Champions League นะครับอันนี้ก็หมดอายุเช่นกันทั้ง สองแพ็คเลยนะครับ และเรามาดูทางฝั่งของการคาดการณ์แบบคร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับก็คือเป็นคิวของการ์ดสีเขียวทั้งหมดนั่นเองคนหรือว่าจะถูกเพิ่มเข้ามา หนึ่ง แพ็คนั่นเองนะครับ สำหรับการคาดการณ์ก็คือมีทั้งหมดสิบเอ็ด คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยแฮร์รี่เคนครับทุกคนอาชาร์ปฮาคิมีนะครับอาโรนาวาราโคทุกคนคาวโนกูนะครับแล้วก็มีทางฝั่งของโอลิเวร่านะครับแอนโทนีโกดอนครับทุกคนเจเรมี่โดกูนะครับแล้วก็ มีเพิ่มเติมอีก สาม คนตามนี้เลยนะครับก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับและอีก สอง แพ็คที่หมดอายุไปก็คือแพ็คของ League Selection นะครับไม่ว่าจะเป็นลีกของบราซิลนะครับอันนี้ก็หมดอายุเช่นกันนะครับรวมไปถึงอีก หนึ่ง แพ็คก็คือลีกของ บี บี วี เอ นะครับอันนี้ก็หมดอายุเช่นกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแพ็คที่หมดอายุไปนะทุกคนก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่ามีแพ็คไหนเข้ามาแทนที่กันบ้างนะครับ ต่อมาคือทางฝั่งของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับอันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นไอเทม up skill ไอเทม up level รวมไปถึงการแจกฟรีไอเทม change deal และทองฟรี ห้าสิบ ทองนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ